สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการนวดคลายเข่าใครที่มีอาการปวดเข่าหรือว่าปวดเข่าเรื้อรัง ส่วนมากจะพบในผู้ที่มีอายุ มากกว่า 50 ปี 60 ปีขึ้น อันนี้ก็จะปวดเยอะหน่อยมากหน่อย หลายสาเหตุเหมือนกัน บางสาเหตุก็มีความเสื่อมตามร่างกาย แต่ว่าการนวดคลายก็จะช่วยให้ดีขึ้นใน ระดับหนึ่งดีกว่าไม่นวดคลายเลย อาการปวดอาการตึงก็จะ ดีขึ้น อย่างน้อยๆก็ได้นวดสัก 2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งหรือว่าเดือนละครั้งก็ยังดี อันนี้แม่วันก็เป็นโรคปวดเข่าประจำอยู่แล้ว แต่ส่วนมากจะคลายให้ 2 อาทิตย์ครั้งหนึ่ง ถ้าไม่คลายออกเลย มันก็จะยิ่งปวดยิ่งตึง เวลาเดินก็ เหมือนเดินย่องเนาะ ด้วยความว่า แคลเซียมหรือว่าคอลลาเจนในร่างกายก็ ลดเสื่อมถอยลง ในส่วนของ ข้อต่างๆของร่างกายเป็นธรรมดา อันนี้มันจะเหยียบคลายให้ก่อน ก่อนที่จะทำการนวด เหยียบขาท่อนบนแล้วก็คลายขาท่อนล่างด้วยน้ำหนัก 50 ขาท่อนล่างก็จะเหยียบที่ 20 หรือ 15 เบาๆคลายๆก่อนที่จะ ทำการนวด มันจะช่วยได้ดี แต่สำหรับ ผู้ที่มีอายุมากกว่า 75 ปีขึ้นไป หรือว่า 70 ปีขึ้นไป ก็ต้องสอบถามก่อนว่า กระดูก พรุนกระดูกผุหรือว่า มีอาการ ต่างจากนี้ไปหรือเปล่า เราก็จะไม่เหยียบ เราก็จะ ค่อยๆนวดคลึงอย่างเดียว ไม่ได้เน้นน้ำหนักมาก เพราะว่าด้วยอายุมากแล้วกล้ามเนื้อของผู้ที่มีอายุมาก มันจะไม่เหมือนกล้ามเนื้อของ วัยรุ่นหรือว่าวัยทำงานอย่างเราๆนั่นเอง น้ำหนักที่ใช้นวดส่วนมากมันจะใช้แค่ 50-60 ในการนวดแม่ก็จะอยู่ที่ 50-60 ก็จะ ดูตามอายุของลูกค้า ที่มีอาการ แล้วก็ต้องมาวิเคราะห์เรื่องโรคประจำตัวของลูกค้าก่อนนวดด้วยทุกๆครั้ง อันนี้จะเหยียบคลายเรื่อยๆ ถ้ามีเวลาน้อยประมาณ 10 15 20 นาทีก็ สามารถนวดคลายได้ เยอะพอสมควร หลังจากนั้นก็ มากดไล่เช็คดูว่า กล้ามเนื้อคลายดีหรือยัง ไม่ตึงมาก ตอนกดก็ต้องถามลูกค้าด้วยว่าเจ็บตึงหรือเปล่า ถ้าไม่เจ็บตึงแล้วก็ เริ่มทำการนวดได้เลย เพราะว่า FC หลายท่านถามเข้ามาว่า ช่วงนี้ไม่เห็นคลิปนวดอาการปวดเข่าเลย ก็จัดให้แล้ว อันนี้จัดตามอาการจริงแล้วก็ ปวดจริงๆ ลูกค้าตัวใหญ่ จะกดไล่จากขาท่อนบนคือเส้นกลาง ใช้ศอกจิกเลย จิกแล้วก็คลาย จิกแล้วก็คลาย นั่งในท่านี้ แล้วก็เอาขาลูกค้าพาดขึ้นในลักษณะนี้ ลูกค้าก็จะได้ไม่เกร็ง ในท่าของเราเราก็ต้องจัดท่าที่เหมาะสม ไม่เกร็ง ไม่เอี้ยวตัวจนเกินไป เดี๋ยวเวลานวดเสร็จ ตัวเองก็จะปวดตัวปวดเอวแทน ต้องเอาที่เราถนัด แล้วก็สะดวก กดที่กลางเข่า เป็นจุดราชสำนักสัญญาณขา นี่กดเน้นคลาย สามารถสลับศอกได้ล่างบนใช้ได้หมดเลย ถ้าเรานั่งท่าที่เราถนัด กดคลายไปเรื่อยๆ น้ำหนักใช้ไม่เยอะ อันนี้วันจะใช้ 50 50 60 พอเริ่มคลายแล้วก็จะเพิ่มเป็น 60 70 แค่นี้เอง แต่ว่าส่วนมากผู้ที่อายุมากมักจะมีอาการปวดเข่าอยู่แล้ว กดคลาย กดแค่นี้ก็เจ็บแล้ว แม่ก็เจ็บแล้ว หรือเจอลูกค้าที่ปวดเข่าท่านก็จะเจ็บแล้ว จากที่เจอลูกค้ามาเยอะพอสมควร กดคลาย กดไล่เรื่อยๆ ช้าๆก็จะกดเน้นทิ้งน้ำหนักได้เลย ถ้านั่งในท่านี้ เอาท่าที่เราสามารถทิ้งน้ำหนักได้เต็มที่โดยที่ไม่ต้องใช้หัวไหล่หรือว่าเฉพาะแขนท่อนบนเกร็งน้ำหนักลง เดี๋ยวมันจะปล่อยให้ชมไปเรื่อยๆ แล้วก็บรรยายไปเรื่อยๆ พอนวดคลายเสร็จแล้วเราก็เตรียมพับขาเป็นเลข4บางท่านก็จะพับเป็นเลข4ไม่ได้ก็แค่ เอียงเอียง45 องศาก็พอแล้วก็กดเน้นที่สะโพกใช้ศอกเน้น ไล่ลงมาที่ เส้นข้างขาท่อนบน ไล่ขึ้นลง 3-5 รอบได้ 2-3 รอบได้ แล้วแต่เวลาหรือว่า อาการปวดของลูกค้า ไล่เรื่อยๆน้ำหนักตรงนี้จะใช้แค่ 40 หรือ 50 เพราะว่าเส้นข้าง มันจี๊ดง่ายอยู่แล้ว ก็เช็คดู หลังจากนั้นก็สามารถรีดด้วยยาหม่องหรือว่ารีดด้วยออยล์ก็ได้ รีดไล่คลึงคลาย จริงๆรีดเท่านี้ก็จี๊ดมากแล้ว ก็รีดที่ ข้อพับ ข้อพับนี้รีดได้ กดจุดสัญญาณได้ แต่จะไม่เน้น นวดหนักหรือว่าเหยียบข้อพับโดยเด็ดขาด นี่จะรีด ขึ้นลงเป็นโป้งคู่ ถ้าน้ำหนักไม่เยอะก็โป้งคู่ แต่ถ้าลูกค้าต้องการน้ำหนักเยอะก็สามารถใช้ศอกรีดได้ เน้นๆเลย จะมีปวดเข่า จะมีปวด เข่าข้าง ขาพับ แล้วก็ด้านหน้าสะบ้าเข่า อาการต่างๆเหล่านี้ก็เกิดได้จากหลายสาเหตุเนาะ หลังจากนั้นก็ให้ลูกค้านอนตะแคง กดไล่ท่านอนตะแคงเลย แต่ท่านี้ ไล่ขึ้นลง เน้นๆ ออกที่ฝ่าเท้า แล้วก็ให้ลูกค้านอนหงาย กดเส้นด้านหน้า ขาด้านหน้า จะเปิดประตูลมก่อน หรือว่าจะกดไล่เลยตาม คลิปนี้ก็ได้ ในคลิปก็จะนวดรอบถึง2รอบ แต่ว่าถ้านวด ให้ลูกค้าตามชั่วโมงก็จะ 3-5 รอบ แต่นี้เราจะ นวดรอบถึง2รอบ เวลาอาจจะมีน้อย แล้วก็การลงคลิปยาวก็ใช้เวลานาน เดี๋ยวทุกๆคนจะเบื่อกัน อันนี้ก็นวดจริงมันจะใช้เวลาอยู่ที่ 15 นาที ในทุกๆครั้งที่นวดให้แม่ เว้นแต่ว่าปวดมากก็จะเป็น 30 นาที กดไล่เส้นรอบเข่า กดเน้น กดคลาย กดคลึง เราจะสลับกัน ก็จะเช็คคลึงขัดดัดดูเบาๆ แล้วก็สอบถามลูกค้าว่าดีขึ้นหรือยัง มีอาการปวดหรือว่ามีเสียงดังกรึ๊ดหรือเปล่า แล้วก็คลายเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมก็ฝากกด Subscribe คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย บ๊ายบายจ้า